ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 นำทหารจิตอาสาเร่งแจกจ่ายน้ำรวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภค สู้ภัยแล้งในอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ พันโททรงสิทธิ์รอดสการ ผู้บังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 นำทหารจิตอาสาพระราชทานพร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรจำนวน 1 คัน จากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโก และประชาชนจิตอาสาที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยค่ะ ในพื้นที่ทำการเติมน้ำลงในแหล่งเก็บน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาให้กับประชาชน เพื่อการอุปโภคบริโภค ภายในพื้นที่ของบ้านช่องแกระหมู่ที่ 3 และบ้านหัวพลวง หมู่ที่ 7 ตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จำนวน 10 เที่ยวค่ะคุณผู้ชม เที่ยวละ 6,000 ลิตร
ครับ
รวมเป็นจำนวน 60,000 ลิตรด้วยกัน มีประชาชนได้รับประโยชน์ถึง 160 ครัวเรือนเลยค่ะ
ครับผมโดยก่อนหน้านี้นะครับก็มีประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อน และก็ได้ร่วมกันช่วยเหลือบรรเทาภัยแล้งให้กับประชาชนตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคมเป็นต้นมานะครับจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 42 เที่ยวเลยแจกจ่ายน้ำไปแล้วอยู่ที่ 252,000 ลิตรนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีน้ำอุปโภคบริโภคได้เพียงพอตลอดจนมีการรณรงค์ทุกภาคส่วนด้วยใช้น้ำกันอย่างประหยัดและก็ให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดสำหรับประชาชนในหมู่บ้านใดนะครับในจังหวัดนครสวรรค์ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการขาดน้ำอุปโภคบริโภคก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือกันได้ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 4 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 จังหวัดนครสวรรค์นะครับ